Salut à tous สวัสดีค่ะทุกคน J'espère que vous allez bien หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะอ่าสืบเนื่องจากว่าได้แชร์เรื่องของการสมัครสอบแล้วก็ศูนย์สมัครสอบภาษาฝรั่งเศส T C F DELF ใกล้บ้านว่าเช็คยังไงนะคะ ก็สามารถดูจากวิดีโอต้นทางอันนี้ได้ แล้วก็มีคำถามต่อเนื่องมาว่า ไม่ได้เรียนในคลาสมาขอสอบได้หรือคะ ตอบเลยค่ะว่าขอสอบได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรียนมากับ OFII แล้ว OFII หน่วยงาน OFII หรือว่าโรงเรียนที่ OFII ส่งเราไปเรียนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้แบบส่งเราไปสอบเพื่อให้ได้diplôme DELF หรือว่า T C F เราสามารถสมัครสอบเองได้ค่ะ ก็เช็คบนอินเทอร์เน็ตเลยว่าศูนย์ใกล้บ้านที่ไหน จากนั้นก็ติดต่อสอบถามเลยค่ะว่าเขาจัดสอบวันไหนบ้าง แล้วก็จ่ายตังค่าสอบอะไรได้เลยได้เองเลย หรือสำหรับคนที่แบบเรียนเองที่บ้านเพราะว่าศูนย์สอบ OFII ไกลอะไรอย่างเงี้ย สามารถเรียนเองได้ออนไลน์ได้ สามารถหาอาจารย์ที่สอนออนไลน์ก็ได้ หรือว่าแบบเรียนด้วยตัวเองสามารถซื้อหนังสือสอบด้วยนะคะ แล้วก็แบบมาเตรียมสอบได้ด้วยตัวเอง เดี๋ยวแนะนำหนังสือให้ค่ะ แล้วก็เช่นเดิมค่ะ หาศูนย์สอบใกล้บ้านสมัครสอบเอง สมัครสอบเองได้ทั้งแบบ A หนึ่ ง เอ สอง A สอง B หนึ่ง B สอง บี หนึ่ง บี สอง สมัครสอบได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ
หนังสือที่สามารถซื้อเองได้ ตามร้านขายหนังสือนะคะที่ร้าน Fnac หรือ Charlemagne เนี่ย ก็ลองดูค่ะตามนี้แล้วแต่ระดับที่เราจะสอบสามารถเลือกได้ อันนี้เป็นของ T C F นะคะ ก็ลองไปดูตามร้านหนังสือนะคะ ถ้าตามร้านหนังสือไม่มีเราก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ และถ้าใครอยากที่จะเตรียมตัวสอบด้วยตัวเองค่ะ เข้าที่เว็บไซต์ France Education แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เห็นไหมมันก็จะมีลิงก์ให้กดไปดู หรือว่าลองทำข้อสอบนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบของ DELF นะคะ ซึ่งเราสามารถโหลดเอกสารออกมาได้ แล้วก็สามารถฟังในส่วนของ part compréhension orale ได้นะคะ ลองไปทำกันดู
ค่ะนี่แหละทั้งหมดที่จะแบบเออแนะนำได้อะเนาะก็ถ้าสมมติว่าใครที่แบบบ้านอยู่ไกล OFII มากเงี้ยก็สามารถที่จะต่อรองกับเขาได้ก็บอกเขาว่าเออเดี๋ยวอีฉันจะเรียนออนไลน์เองนะคะ แล้วก็จะไปสอบเอง เสร็จแล้วก็ค่อยส่งใบ diplôme นะคะหรือว่าใบ certificate ที่เราไปสอบมาเนี่ยให้กับทาง OFII โอเคค่ะ บ๊ายบาย Au revoir.